ความคิดสร้างสรรค์ก่อให้เกิดนวัตกรรมดีๆ มากมาย ในบางครั้งมันอาจจะเริ่มต้นมาจากแรงบันดาลใจเล็กๆ แต่ด้วยความกล้าที่จะเปลี่ยน กล้าที่จะลอง กล้าที่จะท้าทายความเชื่อแบบเดิมๆทำให้สิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ กลับกลายมาเป็นความยิ่งใหญ่ ที่สามารถพลิกประวัติศาสตร์โลกและเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆไปตลอดกาล หากเราไม่มีโทมัส เอดิสัน ผู้ที่สนใจสิ่งต่างๆ รอบตัวมากกว่าเรื่องที่อยู่ในตำรา ทุกวันนี้เราคงต้องอยู่กันท่ามกลางแสงเทียน หากเราไม่มีสองพี่น้องตระกูลไรท์ผู้ที่มีแรงบันดาลใจในการสร้างเครื่องบิน จากแค่เฮลิคอปเตอร์ของเล่น เราคงไม่สามารถเดินทางข้ามซีกโลกได้ในระยะเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง และถ้าหากเราไม่มีสตีฟ จ็อบส์ผู้ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่อยู่ในจินตนาการให้เป็นจริงขึ้นมาได้ ทุกวันนี้เราคงไม่สามารถสั่งการโทรศัพท์มือถือของเราได้อย่างใจ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัส บุคคลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ และวันนี้มันดาวีทัวร์ผู้นำด้านธุรกิจท่องเที่ยว ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ที่จะทำให้การท่องเที่ยวของคุณง่ายกว่าที่เคย ภายใต้ชื่อ บัตรเดียวเที่ยวทั่วไทย
บัตรเดียวคือเป็นสินค้าท่องเที่ยวสำเร็จรูปอยู่ในซอง เป็นนวัตกรรมใหม่ภายใต้ลิขสิทธิ์มันดาวีทัวร์ซึ่งเป็นเจ้าแรกของโลกเพราะว่าของโลกเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นว่ามีที่ใดมาก่อนนะ ยกตัวอย่างอย่างนี้ดีกว่านะครับผมให้เห็นภาพชัดเจน ผมทำท่องเที่ยวให้เป็นสินค้าอยู่ในซอง ปกติท่องเที่ยวเนี่ย ต้องจองผ่านเว็บไซต์ ไปเคาน์เตอร์ทัวร์หรือไปงานท่องเที่ยว หรือว่าโทรตรงมาที่โรงแรมมันไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่อยู่ในรูปของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นในซองแบบนี้ ยกตัวอย่างมันเป็นอย่างนี้แล้วกันนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจน เปรียบให้เหมือนการท่องเที่ยวหรือว่าบริษัททัวร์ปกติตอนนี้คือบะหมี่ ที่ขายทั่วไปก็คือบะหมี่ฉายสีมีเกี๊ยวเลยคือบะหมี่ผสมเอง <coughs> คือปรุงเองท่านจะเอาถั่วงอกเอาเส้นน้อยท่านจะเป็นน้ำเป็นแห้งก็ท่านก็บอกคนขาย คนขายก็จะปรุงให้ หรือว่าประกอบให้ตามที่ท่าน ร้องขอหรือว่าท่านแจ้ง ก็เหมือนกับบริษัททัวร์ ท่านอยากไป2 คืน4 วัน5 วัน6 คืนท่านเอาอาหาร4 มื้อ5 มื้อก็บอกกับบริษัททัวร์เขาก็ ถ้ามีที่เขาจัดให้เขาก็จัดการให้ถ้าท่านบอกแล้วก็จัดให้ไม่ได้เขาก็คงปฏิเสธท่านหรือคิดเงินท่านเพิ่มหรืออะไรก็เขาว่ากันไป แต่เราเนี่ย มันเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อยู่ในซอง เขาก็ไปทำให้เส้นบะหมี่มันอยู่ในซองให้ได้ แต่ท่าน <coughs> ไม่สามารถไปบอกซองเนี่ย เอาซองใส่ถั่วงอกเข้าไปนะท่านก็ต้องมาซื้อแล้วก็ฉีกซองบะหมี่แล้วก็ใส่ท่านจะกินแห้งท่านก็ใส่น้ำไม่น้อยนะท่านจะกินน้ำเยอะท่านก็ใส่รินน้ำเข้าไปเยอะท่านจะใส่หมูใส่ผักท่านก็ใส่ไป เราก็เช่นเดียวกัน เราเปรียบเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป <coughs> ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อยู่ในโลกนี้ก็คือท่านก็ไปซื้อมา ท่านก็จะได้มาตรฐาน3 วัน 2 คืนได้ที่พักได้อาหารได้เที่ยวนะครับผม ครบตามที่มันควรจะเป็นแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งท่านจะเพิ่มคืนท่านจะเพิ่มวันท่านจะพาเด็กท่านจะไปเตียงเสริม ท่านจะทัวร์อะไรอื่นๆเพิ่มเนี่ยท่านก็โทรมาที่ call center โดยท่านต้องจอง หรือท่านต้องซื้อผลิตภัณฑ์หลักก่อน นี่คือ บัตรเดียวเที่ยวไทยมันมี3 วัน 2 คืนมีอายุ 2 ปีเปลี่ยนมือเปลี่ยนผู้ใช้ได้ นี่คือรายละเอียดของบัตรแล้วก็ข้อดีที่2ก็คือ ท่านก็สามารถ ไปซื้อ ในที่ตรงไหนก็ได้ตามจุดที่ท่าน เห็นว่าสะดวกหน้าร้านค้าหน้าปากซอยคนข้างบ้านท่านซึ่งมันกว้างมาก มันไม่เหมือนเคาน์เตอร์ทัวร์ไม่เหมือนงานท่องเที่ยวไม่เหมือนออนไลน์นะครับผมมันเป็นสินค้าที่พกพาถือได้ไปเสนอแนะ ไปทำความเข้าใจและท่านก็สามารถ พูดคุยกับลูกค้าโดยตรงได้ลูกค้าก็สามารถสื่อสารกับ ผู้ขายโดยตรงได้สามารถอธิบายได้เป็นชิ้นเป็นอันแล้วสินค้าข้อที่3ก็ดีสินค้าเนี้ย ถ้า ลูกค้าเอาไปต้องการเปลี่ยน คือพูดง่ายๆว่าไม่อยากไปกระบี่แล้วเพราะตั๋วมันแพงอยากไปภูเก็ตอยากไปสมุย ท่านก็โทรมาเปลี่ยนได้ถ้าท่านจองแล้วซื้อแล้วแต่สินค้าเนี่ยถ้าซื้อไปแล้ว7 วันยังไม่ได้แกะหรือว่าไม่ได้นั่นนะแต่คิดว่าเฮ้ยไม่พอใจก็นำไปแล้วเอาตังค์คืนไปก็เป็นสินค้าที่เขาเรียกรับประกันนะ ผู้ขายก็เช่นเดียวกันผู้ขายเนี่ยขายไม่หมดสมมติสั่งไป100 ชิ้น 1,000 ชิ้นแต่สมุยขายดีแต่ว่าเชียงคานเนี่ยโอ้ขายไม่ได้เลยไม่มีใครซื้อ ก็เอาสินค้าเนี่ยมาแลก เป็นสมุยเพราะพอขายดีกลับไปได้นะเขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่เปลี่ยนได้จับต้องได้ ลูกค้าจ่ายตังก็สามารถถือสินค้ากลับไปได้ทันที แล้วที่สุดยอดก็คือ <coughs> ข้อ 4ก็คือลูกค้า ไม่ต้องจากราคาเต็ม ปกติ 12,000 บาทลดเหลือคน2คนนะต่อ2ท่านคือ 5,999 บาทก็ตกคนประมาณนักคิดว่า 3,000 แล้วกันนะ ชำระ เพียง 499 ก็คือการจองนะครับ จะไปเมื่อไหร่จะเที่ยวเมื่อไหร่ แจ้งล่วงหน้าและก็ชำระตังค์ที่เหลือเพิ่ม อันนี้ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า 1โปรโมชั่นได้โปรโมชั่น 2ได้ราคาแค่การจองเท่านั้นไม่ต้องซื้อไปเลย 5,000 ไม่ต้องจ่ายตังค์ทั้งหมด ไม่ต้องมาถึงงานท่องเที่ยวไม่ต้องมา <coughs> ไกลถึงกรุงเทพไม่ต้องรอโปรโมชั่น สามารถจับต้องได้เลย แล้วก็ถ้าจับต้องได้แล้ว เอา ไปฝากข้างบ้านคนรู้จักญาติพี่น้องพ่อแม่ได้อีกหัวหน้าซื้อไปแจกลูกน้องได้สบายเลยนะลูกซื้อพ่อแม่ นี่ถือว่ามันเป็นสินค้าที่จับต้องได้ นะและทุกอย่าง มันมีช่องทางการขายช่องทางการสื่อสารของเรานะตั้งแต่ฟรีทีวีตั้งแต่หนังสือพิมพ์แล้วก็บริษัท mandawee ทัวร์เนี่ยเป็นที่รู้จักทั่วประเทศอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้เราการันตีความเป็นมาตรฐาน การันตีความน่าเชื่อถือนะฮะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่จับต้องได้จริง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างหน้าประวัติศาสตร์นะ อันใหม่ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้นะฮะ คือมนุษย์เนี่ยไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อน ซ่อนเงื่อนปัญหาเยอะมีความเสี่ยงแยะ อันเนี้ย มารวมอยู่ในบัตรอยู่แล้วเพราะว่าเราทำให้ง่ายที่สุดเข้าถึงง่ายที่สุด ทุกอย่างเนี่ยสามารถจับต้องได้นะครับผมแล้วก็ แค่ซื้อไปแล้วก็ขูดนะครับผมจะเที่ยววันไหนจะไปอย่างไรเนี่ยอันนี้คือการประมวลผลพูดง่ายๆว่าทำทุกอย่างให้โลกการท่องเที่ยวเปลี่ยนไปให้ง่ายที่สุดนี่คือสิ่งก้อนแรกของการผสมผสาน ก้อนที่สองก็คือ เราเนี่ยได้เจอว่า อย่างโปรโมชั่นบัตรเครดิตเขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าให้กับสมาชิก เราก็เห็นว่าเฮ้ยบัตรพวกนั้นเนี่ยมันก็จะมีโปรโมชั่นราคา ใครถือบัตรนี้จาก100 บาทลดเหลือ50 บาท เราก็นำมาใส่ในบัตรนี้ด้วย อีกประเด็นหนึ่งคือว่า มันเป็นบัตร บางอันที่เป็นห้องพักทั่วโลก ที่บัตรเป็นบัตรที่ ได้แล้วพักนี่ฟรีได้นี่ ถ้ามีบัตรนี้สามารถใช้บริการนี่ได้เป็นพิเศษ เราก็นำไปใส่ในบัตรนี้ คือพูดง่ายๆว่าองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเราเอาข้อดีของแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยเข้ามารวมจุอยู่ด้วยแต่จุดหลักใหญ่ก็คือง่ายที่สุดเข้าถึงได้ง่ายที่สุดจับต้องได้มากที่สุด แล้วก็มีเงื่อนไขน้อยที่สุดรายละเอียดไม่ซ้ำซ้อน แล้วก็ คนทุกคนสามารถ ใช้บริการได้หรือจับต้องได้เข้าถึงได้ ถือว่าอันเนี้ยมารวมในผลิตภัณฑ์บัตรเดี่ยวเที่ยวทั่วไทยทั้งหมด ซึ่งในอนาคตเนี่ย มันก็จะไปสู่นวัตกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะนี่คือบัตรเดี่ยวเที่ยวทั่วไทย เป็นแรงผสมผสานเกือบทุกอย่างที่เข้ากัน คือจริงๆเราแบ่งช่องทางการจำหน่ายของบริษัทหรือองค์กรเนี่ยเป็น3ช่องทาง เอาเป็นช่องทางหลักหรือช่องทางใหญ่3ช่องทาง อันที่1ก็คือ จำหน่ายโดยตรง โดยบริษัทนะครับผมเขาเรียกว่าจัดจำหน่ายและส่งเสริมการขายการตลาดโดยตรง อันที่1เนี่ยมันเหมือนกับเราไปจัดอีเวนต์ไปจัดโปรโมชั่นเพื่อส่งเสริมการขายการ PR การออกสื่อ <coughs> ออกทีวี การโฆษณาในหนังสือพิมพ์ในวิทยุ ในโทรทัศน์ในทุกสื่ออันเนี้ยเราทำโดยตรงโดยบริษัทเราจะดำเนินการ ทำให้ Direct Sale ไปเคาะตามบ้านไปประชาสัมพันธ์ไปรถโชว์ตาม ที่ต่างๆไปทำ พูดหลักการง่ายๆคือทำให้ทุกคนเข้าถึงและเข้าใจและรู้จัก อันที่สองก็คือ จำหน่ายผ่านช่องทางเขาเรียกว่าผู้แทนจัดจำหน่ายในส่วนทุกภูมิภาค ถ้าจะมองภาพเนี่ยมันเริ่มด้วยเราเป็นผู้ผลิตเหมือนโรงงานผลิตสินค้า เราก็ส่งต่อให้ trading คำว่า trading หมายถึงว่า ถ้ามองก็คือเป็นตัวแทนภาคอ่ะ ก็คือส่งชั้นส่งได้ทั้งภาคเนี้ยภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่าง ภาคเหนือตอนบนก็คนหนึ่งภาคเหนือตอนล่างภาคใต้ชั้นเอาทั้งหมดนี่คือเขาเรียกว่า <coughs> trading นะครับผม รองลงมาก็เรียก dealer dealer ก็ประจำจังหวัด นะ อาจจะประจำเขตถ้ากรุงเทพก็อาจจะกิน3เขตอันนี้ก็ dealer นะฮะ รองลงมาก็คือเอเย่น เอเย่นก็คืออาจจะประจำอำเภอ และก็ตัวแทนอิสระก็คือทั่วไป คือคำว่าทั่วไปเขาอาจจะสต็อกสินค้าไม่ได้ไม่มีเงินลงทุนก็เขาเป็นตัวแทน ขายอิสระได้นี่คือโครงสร้างแถวที่2นะอันที่3ก็คือคู่ค้าและพันธมิตรทางการค้าร้านสะดวกซื้อ <coughs> เป็นร้าน ค้าส่งเป็นทีวี Direct to Select คือองค์กรที่ เขานำของเรา ไปขายโดยตรงนะครับผมนี่คือ อีกแถวหนึ่งซึ่งคู่ค้าปัจจุบันเราก็มีอยู่แล้วเพราะเรามีแพ็กเกจปกติเขาเรียกว่า โปรโมชั่น ราคาพิเศษชำระตามเงื่อนไข แต่นี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกผลิตภัณฑ์บัตรเดียวเที่ยวทั่วไทยนะถ้าจะมองภาพให้ทุกคนเห็นชัดเจนนะ เราเหมือนกองฉลาก เราเหมือนกองฉลาก แล้วก็มีผู้รับเขาเรียกห้าเสือกองฉลากก็รับฉลากไป ห้าเสือก็ไปส่งต่อให้กับ แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ พื้นที่ก็ส่งต่อให้กับยี่ปัวยี่ปัวก็ส่งต่อให้ซาปัว ซาปัวก็ส่งต่อให้ร้านค้าเล็ก ก็ <coughs> โครงสร้างคล้ายกันนะครับผมเราทำโครงสร้างแบบนี้เพราะว่า เรา อยากให้สนับสนุนให้ทุกคนเข้าถึง แล้วสามารถไปเจอ ไปคุยกับลูกค้าได้โดยตรงนะนี่คือการโครงสร้างผลิตภัณฑ์อันเดียวค่าตอบแทนก็จะต่างกัน ราคาสินค้าที่จะได้รับก็ต่างกัน แต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยเราจะวางฐานของเอเย่น ให้ก่อนทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย แล้วคัดเลือกจากเอเย่นเนี่ย <coughs> มาเป็น dealer dealer ที่มีศักยภาพก็ไปเป็น trading แค่นั้นเอง ก็ทุกคนก็สามารถก้าวมาเป็นจุดสำคัญได้หมด เพราะจุดสำคัญเนี่ยมันเหมือนคลังสินค้าแค่จังหวัดนั้นพื้นที่นั้นเขารับสินค้าจากเราไป เพราะเราจะไม่ส่งสินค้าตรงให้กับลูกค้า นอกจากแถวแรกที่เราไปจัดอีเวนต์จัดโปรโมชั่นอันนี้เหมือนกับเราไปทำรถโชว์แค่นั้นเองนะเพื่อส่งเสริมการขาย เพื่อเสริมศักยภาพให้แก่พื้นที่นั้น นะคือตลาดพวกนี้มันจะเป็นตลาดที่อยู่ถาวรในอนาคต อีกอย่างหนึ่งทุกคนก็สามารถส่งแพ็กเกจ เขาเรียกว่าสมมุติว่าเขาไม่ซื้อบัตรเนี่ยแต่ว่าเขาจะไปเป็นกรุ๊ป เขาจะไป3 วัน4ขึ้นหรือไปที่แตกต่างจากแพ็กเกจมาตรฐานเนี่ย ก็ทุกคนทุกเอเย่นทุก dealer ก็สามารถโทรตรงมาที่ ศูนย์กลางเราที่ call center ได้ เขาก็จะได้ เขาเรียกว่าค่าตอบแทนหรือโบนัสที่ต่างกัน นะลดหลั่นกันไปตามรหัสหรือ ตามที่ <coughs> เป็นตัวแทนจำหน่ายนั้นนะครับผมว่าเป็น dealer หรือ trading ค่าเปอร์เซ็นต์ก็จะต่างกันซึ่งนี้ดูในโครงสร้าง ของเอกสารประกอบได้ ซึ่งอันเนี้ยเราวางรากฐานไว้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็อนาคตเราก็จะไปวางที่ ภาคพื้นเอเชียนะครับผมในอาเซียน นะเราก็จะแปลเป็น <coughs> ภาษาต่างๆ เป็นอะไรพวกนี้เราก็จะเกิด เอเย่น dealer ของ ในประเทศต่างๆ เกิดขึ้นอีกนะครับ ก็นี้คือโครงสร้างช่องทางการขายทั้งหมดนะฮะ ทุกคนสามารถเข้าถึง ทุกกลุ่มคนได้ แล้วข้อที่สุดยอดของเราก็คือว่า หมวดของท่องเที่ยวเนี่ยมันไปวางอยู่ไหนก็ได้ มันไปวางอยู่ร้านขายยายังได้เลย ไปวางอยู่ปั๊มมันก็ได้ ไปวางอยู่ร้านค้าร้านขายของวัสดุก่อสร้างร้านกาแฟ คือทุกอย่าง เข้าหมวดกับมันได้หมด เพราะมันเนี่ยสามารถทุกกลุ่มคนจับต้องได้ ในโรงเรียนในมหาลัยในอบตอบจ แม้แต่คนไม่มีหน้าร้าน ก็สามารถเอาไปขายในหน่วยงาน หรือจัดจำหน่ายในหน่วยงานตัวเองได้ นะครับผมซึ่งรอบแรกเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม ค่าตอบแทนเนี่ยเยอะมากเรายอมขาดทุนเพื่อให้เป็นที่รู้จักของทุกคน เพราะว่า อันดับแรกที่เป็นอุปสรรคของบัตรเดียวของเราก็คือทำความรู้ให้ลูกค้ารู้จัก ให้ลูกค้านี่ว่าคืออะไร อันนี้คือผลิตภัณฑ์เนี่ยมันคืออะไรมากกว่า ซึ่งวันนี้เรายอม ล็อตแรกเนี่ยที่เป็นแสนใบเนี่ยเราแทบจะให้ฟรีด้วยซ้ำไปเพราะเราคิดราคาพิเศษนะให้กับทุกกลุ่มก้อนทุกชนชั้นทุก แต่ผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวในโลกนี้จะเปลี่ยนไปแค่ผมมาทำเรื่องใหม่ และทำความเข้าใจกับคน ทำความเข้าใจกับ คนหมู่มากทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขายังไม่รู้แค่นั้นเองเมื่อเขารู้แล้วเรา จะมีปฏิสัมพันธ์กับเขาได้ทุกคนเลยแล้วเขาจะเข้าถึงเรา แล้วทีนี้โอกาสหน้าเนี่ย เราวางอยู่ไหนเขาก็จะซื้อแล้วคนที่เป็น trading คนที่เป็น dealer คนที่เป็น agent ก็เหมือนกับส่งสินค้าเขาซื้ออยู่แล้วซื้อทุกวัน ก็อันนี้เป็นการเปิดโอกาสการเข้าถึงแต่โลกปัจจุบันเนี่ยเราก็ มีทั้งบริษัทในไทยในต่างชาติจัดจำหน่ายอยู่แล้วในเบื้องต้นด้วยนะครับผม ซึ่งเราคิดว่าในอนาคตก็เราจะสร้างรากฐานเขาเรียกว่า นักธุรกิจรายใหม่ เขาอาจจะทำอย่างอื่นมาเขาอาจจะทำอะไรรวยอยู่แล้วก็ตามเดินเข้าสู่มาตลาดการท่องเที่ยวเพราะตลาดการท่องเที่ยวมันกว้างมากมันใหญ่มาก มันมีเงินอยู่ในตลาด 2.2 ล้าน นะแต่จริงๆในตลาดมีมากกว่า 5.58 ล้านและทั้งโลกมีเป็นหลายแสนล้านเหรียญนะครับผมนะซึ่งมันมหาศาลมากเราไม่ต้องมากเรากินแค่ 0.1% เนี่ยเรามีเงินกว่าหลายแสนล้านนะฮะ เราก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมกัน มาเป็นที่หนึ่งร่วมกัน เพราะคำว่าที่หนึ่งเนี่ย มันหมายความว่า สิ่งที่คนอื่นยังไม่ทำ หรือเราชนะคนอื่นหรือเป็นที่หนึ่งได้ เราเริ่มจากอันแรกนะคือคนอื่นยังไม่ทำเพราะเราถ้าทำเราก็เป็นที่หนึ่งนะมาร่วมเป็นที่หนึ่งกันก่อนนะแต่ถ้ามีคนอื่นแข่งหรือว่าคนอื่นมาแข่งเขาเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าไม่มีสินค้าไหนที่ประสบความสำเร็จและคนอื่นจะไม่แข่งนะครับผมแต่ขอให้เราเป็นที่หนึ่งก่อน คือจริงๆบริษัทเนี่ย เราตั้งอยู่หลายระดับนะครับผมระดับก็คือพันธกิจเนี่ยอยู่ระหว่าง1เดือนถึง1ปีเขาเรียกพันธกิจพันธกิจเราต้องทำอะไรให้สำเร็จบ้างเช่นพันธกิจของปี58เนี่ยเราต้องขยายไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะแล้วก็ปลาย58เราต้อง ซื้อเครื่องบิน นะครับผม มีเขาเรียกว่าเครื่องบินที่เป็นโลโก้ของมันดาวีหรือว่าเช่าลำเหมาลำให้ลูกค้าบริการอย่างไรก็ตาม <coughs> นะ แล้วก็ปี59เนี่ย เราก็ต้องมีเล้าคล้ายๆเล้าสายการบินเนี่ยอยู่ทุกสนามบินหรือว่าอยู่ใกล้เคียงสนามบินหรืออยู่หน้าสนามบินนะครับผมนี่คือพันธกิจนะครับผมวิสัยทัศน์ของเราก็คือว่า เราเนี่ย ต้องเป็นหนึ่งในตลาดหนึ่งในที่หนึ่งของแพ็กเกจสำเร็จรูปให้ได้ในโลก คือคำว่าที่หนึ่งหมายถึงว่ามันยังไม่มีของใครณปัจจุบันที่โดดเด่น ถ้าเป็นจำหน่ายห้องพักอย่างเดียวจำหน่ายอะไรอย่างเดียว อันนี้เขามีที่หนึ่งของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูป หรือเป็นแพ็กเกจที่รวมทุกอย่างแบบผสมผสานเนี่ย อันเนี้ย <coughs> เราต้องเป็นที่หนึ่งในอันดับโลกให้ได้ ประเด็นมันคือว่าเราต้องจัดจำหน่ายของเนี้ยในรอบ 5 ปีเนี้ย ให้ได้ทั้งทั่วโลก และในรอบ 10 ปีเนี่ยเราต้องครองตลาด ทั้งหมดนะ แล้วเราต้องผลิตแอปพลิเคชันภายใน 3 ปีนี้ แอปพลิเคชันที่เราคิดขึ้นมาเอง เป็นแอปพลิเคชัน <coughs> ใหม่ล่าสุด และมันจะกว้างมาก คือคุณแค่กดปุ่ม คุณจะรู้อะไรทุกอย่างในนั้น แล้วในนั้นมันก็จะบรรจุ สิ่งที่คุณยังไม่รู้ สิ่งที่คุณต้องการทราบ สิ่งที่เป็นการช่วยเหลือ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่ ระยะ 36 เดือนนี้นะ เราต้องเข้าตลาดหุ้นให้ได้ นะนี่คือจุดมุ่งหมาย เราก็จะมีพันธกิจ มี vision มีวิสัยทัศน์ที่แบ่งเป็นช่วงเวลา และสุดท้ายท้ายสุดในอนาคต โลกการท่องเที่ยวทั่วโลก เราต้องเป็นที่หนึ่งในแพ็กเกจสำเร็จรูป หรือการท่องเที่ยวแบบสำเร็จรูปแบบผสมผสานนะเพราะณวันนี้เราก็กำลังจะก่อตั้งสมาคมของเราเอง นะซึ่งเป็นรวมกันทุก segment ทุกภาคส่วนเพื่ออยู่ในนี้ แต่จุดมุ่งหมายเราไม่ใช่เรื่องเงินวันนี้ แต่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องการสร้างชื่อ เป็นเรื่องการสร้างโลกให้เปลี่ยนไป เป็นเรื่องของสิ่งที่คนอื่นยังไม่เคยทำมันอาจจะไม่สำเร็จในชั่วชีวิตผม แต่ผมไม่รู้ช้าหรือเร็วตามที่เราตั้งเป้าไว้ สิ่งที่ประกอบคือความมุ่งมั่นต่างหาก สิ่งที่ประกอบคือองค์ประกอบของพนักงานทุกคน สิ่งที่เป็นองค์ประกอบคือลูกค้า สิ่งที่เป็นองค์ประกอบคือการสนับสนุนจากคู่ค้าจากทุกท่าน ที่เดินเข้ามาร่วม ไม่จำเป็นหรอกที่วันนี้เราจะสำเร็จหรือไม่ แต่จำเป็นมากที่จะ ต้องสร้างรากฐานต้องทำให้วันข้างหน้าสำเร็จ นี่คือ vision ของเรา สูงสุด